อะอายสกุณาพรโพสต์ถึงพ่อแม่แท้ๆเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง
ค่ะ
เออ
เพราะว่าอายช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานหรืออะไรเราก็ขอไปอัปเดตงานน้องก่อนก่อนที่จะมาพูดเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับน้องนั่นแหละ
ค่ะ อืม อืม
คือในช่วงนี้อายสกุณาพรก็ได้มีการทำกลุ่มปิดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปิดเธียเตอร์กลุ่มปิดลูกชาวนา
ค่ะ
ล่าสุดนี้ก็จะเป็นอีกไม่กี่วันนะคะวันที่ 24
อืม ซีซั่นที่2ก็คือ EP ที่ 9 นั่นเองพี่น้องคะหมู่ว่านอุ้ยพรุ่งนี้วันที่ 24 นั่นเองค่ะ
ค่ะ พรุ่งนี้ ค่ะ
ไปเข้าไปชมเลยนั่นเองค่ะ บัตรเพียงแค่ 128 บาทเท่านั้นพี่น้องเนี่ย ขออนุญาตอัปเดตข่าวๆน้องกรเนี่ย
ค่ะ
เข้ากลุ่มไปเลยค่ะ
เป็นไลฟ์สดคนละอันกับลูกชาวนานะคะนี่เป็นไลฟ์สด
อืม
theater
อืม
EP ที่
9
9ซีซั่นที่2ค่ะพี่น้องก็สามารถเข้าไปได้เพราะว่า FC ก็รอต่างๆนานาเยอะแยะมากมายแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ บางคนก็รอมุมพ่อลูกหยอกกันไอ้ทำนองนี้มาก่มายพี่น้อง
ใช ค่ะ เพราะว่าสำหรับอาอายเนาะก็ไม่ว่าจะผ่านมาทุกแนวความจงความจนต่างๆนานาแต่ว่าก็
อืม อืม แมน
คือจังหวะแหละนี่มีกลุ่มแหละแม่นบ่ตอนนี้สมาชิกก็เริ่มเข้ามาทยอยเข้ามาแล้ว
อืม ใช่ อันนี้คือแฟนคลับเอาลงเมื่อวานวันก่อนนั่นแหละ
ค่ะ
เข้ามารอแล้วค่ะกลัวไม่ทันคนอื่น เนี่ยค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ใครที่แบบว่าอยากดูก็สามารถเข้ากลุ่มไปเลยนั่นเองค่ะสำหรับ
ค่ะ
การที่ไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะเนี่ยค่ะ แล้วทีนี้มาเปิดดีกว่า ประมาณไม่กี่นาทีที่ผ่านมาพี่น้องคะได้ไปเจออ๊ะอายสกุณาพรออกมาโพสต์ถึงพ่อแม่แบบนี้บอกว่าเออเนี่ยไม่เคยโกรธพ่อกับแม่เลย ที่ไม่เคยโกรธพ่อกับแม่เลยที่เกิดมาจนนั่นเอง
ก็คือไม่เคยโกรธพ่อแม่เลยที่เกิดมาจน
อืม ใช่
อีโมจิน้ำตาคลอแล้วก็หัวใจสีขาวค่ะพี่น้อง
หัวใจสีขาว เนี่ยค่ะ พร้อมกับรูปนี้เลยพี่น้อง
อ่า
เออ แล้วแบบเพียงแค่เป็นโพสต์สั้นๆ พี่น้องคะ เป็นโพสต์สั้นๆ แต่มันสื่อได้หลายความหมายมากเนาะสาวเนย
แม่นค่ะ
มันสื่อว่าเออเนี่ย หนูแบบความฮักความแบบคิดฮอดความห่วงใยความแบบสารพัดอย่าง
คือความจนก็คือ
อืม
บ่เคยโกรธที่แบบเกิดมาจนมีชีวิตที่เคยลำบากมาก่อนเพราะว่าตอนนี้ชีวิตน้องก็ดีถ้าไม่มีพ่อแม่บังเกิดน้องมาในตอนนั้นน้องอาจจะไม่มีอาอายให้เราได้แบบชื่นชมในวันนี้
ค่ะ แมน อืม ใช่
ค่ะ
แล้วจากเด็กน้อยอยู่ป่ามันเนี่ย พี่น้องเดี๋ยวเปิดดูให้เบิ่งเลยสำหรับ
ปามั่นเนาะเพราะว่า
ที่แบบว่าตอนยังไม่ดังไปทำงานช่วย เนี่ย ปู่กับย่า
ช่วยย่าแบกปูนคือเราเคยเนี่ยพี่น้องที่ทางบอลหนูเคยเอาโพสต์คลิปมาลงแต่โดนๆแต่สมัยน้องเขามาอยู่
อืม ค่ะ อืม
คือเราอยากให้มองย้อนไปในตอนนั้นกับตอนนี้คือความจนนะคะหรือความว่าจนความจนมันน่ากลัวเนาะแล้วก็แบบ
ค่ะ ใช่
กว่าน้องสิมีมื้อนี้ได้
ความจนคือแบบโอ้ยคือจังยาวานะแต่กี้พาไปนั่นไปนี่ไปนอนอยู่นำฮ่มไม้ไปนอนอยู่นำแบบว่าลากผ้าไปปู่กับย่าก็เฮ็ดเวียกไปเนี่ยพี่น้องแล้วทุกวันนี้คือแบบ น้องมาไกลจริงๆข้ามขั้นเลยก็ว่าได้เนาะซะเนย
ค่ะ
เพราะว่าแบบว่าเออเนี่ยจากเด็กโตดำๆผิวดำๆบ่เบิ่งเบิ่งแต่บ่อันแบบเป็นตาบ่สดใส
แม่นเด็กน้อยมอมเอาง่ายๆซะจนตอนเนี้ยแบบเหมือนเป็น
เออ อืม
ราชินีน้อยเป็นหมอลำน้อยที่แบบสวยสง่าบนเวทีเสียงวิหคจั่งซี้ค่ะพี่น้อง
อืม ใช่เป็นอีกคนใหม่เลยเนาะ แล้วแฟนคลับก็มีหลายพี่น้องคะ คนติดตามคนดูน้อง คนที่แบบว่าเป็นศิลปินระดับประเทศ หรือว่าเป็นศิลปินรุ่นใหญ่ ก็รู้จักหมดสำหรับน้องคนนี้นั่นเอง
ค่ะ
เด็กน้อยบ้านๆ แต่ว่ามีอะไรให้เราแบบ ค้นหาอีกเยอะพี่น้อง
ค่ะ
ขนาดอายุแค่นี้ยังเท่านี้อ่ะ ยังแบบว่า มีอะไรให้เราได้ค้นหาเยอะขนาดนี้ต้องดูตอนต่อไปพี่น้องคะว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเอง แล้วก็มาเปิดคอมเมนต์สำหรับแฟนคลับว่าอย่างไรบ้าง ในเรื่องราวที่น้องได้โพสต์ออกมาเพียงไม่กี่นาทีนั่นเอง
ค่ะ
โอ้โหเยอะแยะมากมาย
คนคอมเมนต์หลายแรงพี่น้องแล้วมีแต่คอมเมนต์ยาวๆส่งกำลังใจน้องแล้วก็พูดให้พี่น้องเนี่ยให้ซาวพลอยอ่านให้ฟังนะคะพี่น้อง
ค่ะ บางคนค่ะบอกว่าเราเลือกเกิดไม่ได้ค่ะลูก แต่เราสามารถเลือกและทำตามความฝันของหนู เป็นความภูมิใจของปู่กับย่าและกับพ่อนัดพ่อจ๋าและก็แฟนคลับรอดูหนูประสบความสำเร็จอยู่นะคะลูกเนี่ย เด็กน้อยแต่หนูยังโชคดีมากกว่าคนอื่นนะลูก อีกมากมายคือหนูมีคนที่อุปถัมภ์ค้ำชู หนูมีโอกาสที่ดี หนูมีพรสวรรค์ติดตัวมากแต่เด็กๆ ก็คือน้ำเสียงของน้องนั่นเองค่ะ หนูมีพ่อแม่ FC ที่น่ารักเมตตาทุกคน และที่สำคัญคือหนูมีพ่อจ๋าที่รักหนูมากๆ และพ่อเขาพร้อมที่จะรับฟังและเข้าใจใน safe zone ที่ดีของหนู เด็กคนเก่งคุณนะกำลังใจนะคะ พ่อแม่คือคนที่ทำให้เราเกิดมา และดีที่สุดคนที่อยู่กับปัจจุบันเนาะก็คือมีพ่อจ๋านี่แหละที่คอยแบบว่าอุปถัมภ์ค้ำสู้ผ้าอีหลามาแบบออกมาจากอีกจุดหนึ่งอ่ะ
ค่ะมาพามีชีวิตใหม่แล้วก็คือพ่อจ๋าเนี่ยแหละเป็นพ่ออีกผู้หนึ่ง
เออ แมน
คือไม่รู้ว่าที่น้องโพสต์ในวันนี้น้องมีความรู้สึกอย่างไรแต่
อืม
ชาวเน็ต FC ก็พากันเว้านะคะให้กำลังใจน้องนะคะ
อืม โอ้โห บอกท่านนี้บอกว่า ดีมากลูกคิดแบบนี้ มีแต่เจริญไปนะ อดีตผ่านมาแล้วหนูก็ยังแบบอยู่จุดที่หนูเก่งแล้วก็ก้าวต่อไปเพื่อที่จะให้อนาคตตัวเองเนี่ยสดใส มีสมบัติพันล้าน มีแบบว่าทรัพย์สินมหาศาลเด้อลูกเนี่ยค่ะ คนเก่งคนดีอนาคตหนูคือเศรษฐี ขอให้หนูขยันอดทนนะคะ พ่อจ๋าสอนนะลูกเนี่ย ทุกคนย่อมมีอดีตค่ะลูกเราอยู่กับปัจจุบันดีที่สุดแล้วทุกวันนี้คือหนูรัก
ค่ะ
คนรักหนูทั่วประเทศแล้ว มีชื่อเสียงโด่งดังพุ้นนะโอ้ย FC แต่ละคนพูดดีมาก ก้าวไปข้างหน้านะคะหนูเนี่ยค่ะ เยอะแยะมากมาย
คือ FC ก็น้องก็อาจจะบ่ได้หมายความว่าอดีตของน้องมันบ่ดีหรือจั่งใดแค่ว่า น้องแค่ไม่โกรธที่แบบเกิดมาจน
แม่น
น้องภูมิใจในความจนของน้องเอาง่ายๆซะ
พี่น้องคะลุงโต้งออกมาคอมเมนต์เหมือนกันบอกว่า
ค่ะ
ดีมากครับหลานรัก อดีตเคยจนไม่เป็นไร ปัจจุบันและอนาคตคือหนูจะเป็นเศรษฐีมีเงินมีทองสมบัติมากมาย
ค่ะ
ลุงโต้ง confirm แฟนคลับแต่ละคนคือ confirm บอกว่าเออเนี่ย อดีตคือไม่เป็นไรนะคะ เราอยู่กับปัจจุบันดีกว่าที่มีคนรักคนเมตตาคนเอ็นดูเยอะขนาดนี้
แม่น
โอ้พี่น้อง
ก็คือช่วงนี้คนเมตตาน้องหลายแล้วคำว่าน้องจะเป็นเศรษฐีในอนาคตเนี่ยบ่ได้โมเมหรือเว้าขึ้นมาลมๆแล้งๆพี่น้อง
อืม
ผลงานมันประจักษ์
อืม ใช
ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ที่ติดต่อน้องเข้ามา
่ อืม
ความแบบรายการต่างๆ หรือว่าผลงานเพลงน้องที่จะออกมาเรื่อยๆด้วยความดังของน้องเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเฮ็ดให้เห็นแล้วว่าอนาคตอ๊ะอายคนนี้บ่ธรรมดา
แม่น ก็คือไม่ธรรมดาเนาะแล้วคือพรสวรรค์ติดตัวมาด้วยนี่คือแบบโอ้พี่น้องคะดีมากๆ
อืม
ดีกว่าคนอื่นด้วยซ้ำมีโอกาสกว่าคนอื่นด้วยซ้ำที่แบบว่าเออน้องมีน้ำเสียงที่แบบเป็นเอกลักษณ์ มีน้ำเสียงที่แบบทรงพลังนั่นเองเออ
แม่นค่ะ ก็คือน้องมีพรสวรรค์แล้ว มีพรแสวงอีกต่างหากทำให้น้องพัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ช่วงนี้น้องก็หัดร้องหัดรำไปเรื่อยๆเนาะ
อืม แม่นค่ะกำลังร้องกำลังรำแล้วก็มื้อวานก่อนก็ทำนองขอนแก่นยังแบบเออเนี่ยช่วงเปิดตัวแฟนคลับต่างรอชมรอดู
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละพี่น้องขาก็คือว่า ติดตามเด็กคนนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
แม่นค่ะ
มีหยังมาเซอร์ไพรส์ไผอยู่ใกล้ก็พอได้หัวม่วนพอได้ว่ามีความสุขไปนำน้องก็คือแบบเราดูหลายคลิปแล้วเนาะว่าเออเนี่ยน้องแบบมีเสน่ห์ตรงที่แบบว่าให้คนได้อยู่ใกล้แล้วแบบยิ้มไปตามๆกันเกือบทุกคนพี่น้อง
ค่ะ
นี่แหละ
ความน่ารักของน้องมันสะกดได้ทุกอย่างจริงๆ แล้ว
ค่ะ
ที่น้องโพสต์ในมื้อนี้ก็นี่แหละค่ะพี่น้องก็อยากส่งกำลังใจให้อีหล่าน้อยนำแล้วยังไม่อยากให้น้อยใจในทุกๆอย่าง
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
เข้าใจด้วยความเป็นเด็กพูดหยังออกมา FC ก็เป็นห่วง
ค่ะ
FC ก็เป็นห่วงอีหล่าน้อยหลายแรงว่าอีหล่าสิคิดนั่นคิดนี่บ่คันบ่มั่นใจในความรู้สึกของเจ้าของอีหลีนะคะพี่น้องไปปรึกษาเนาะให้อีหล่าไปปรึกษาพ่อจ๋า
อืม ค่ะก็คือเป็น safe zone ที่ดี เป็นบุคคลที่รับฟังความคิดเห็นของอีหลาได้ดีมากๆเลยนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะก็ไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะไปก่อนค่ะ